กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FANJA นะครับวันนี้ผม FANJA นะครับเรามาอยู่กันในเกม Zone 4นะครับของค่าย Extreme นะก็วันนี้เราจะมาหมุนเหรียญสล็อต 10,000 เหรียญนะครับก็คือเราเนี่ยจะมาหาฉายาที่ no 1 no god no ตึงกันนะครับเพื่อนๆบอกเลยว่า status ฉายานี้นะครับแบบโคตรโหดโคตรอันตรายใครๆก็ต้องหานะครับฉายานี้คิดว่าน่าจะเป็น status ที่ค่อนข้างดีกว่า status ของฉายาที่ได้จากไข่เซนอีกเพราะว่ามันบวกโหดมากนะเดี๋ยวผมจะขึ้น status ให้ดูข้างๆตรงนี้นะครับบอกเลยว่าหมุนกันให้ควักนะครับจากเหรียญนี้นะครับราคาแบบโคตรกากนะครับตอนนี้ราคาแบบ to the moon มากนะครับใครแบบสะสมไว้แบบ โคตรอิ่มโคตรคุ้มนะครับสำหรับเจ้าตัวเหรียญสล็อตตัวนี้นะถ้าไม่มีเจ้าฉายาตัวนี้เข้ามาในตู้นะครับเราก็อาจจะไม่ได้มาหมุนตู้สล็อตหาฉายาอะไรเลยนะครับนอกจากฉายาอีแรงนะก็เงินนะครับตอนนี้น่าจะเอาเงินออกไปแล้วนะครับจะเป็นกล่องสุ่มวิญญาณมาแทน 10K เนี่ยเราจะได้กล่องสุ่มวิญญาณเท่าไหร่ก็เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูเลยว่าจะมีอันทงอันทัดรีจงรีจอยออกมาบ้างหรือเปล่าก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 10K เราจะได้ฉายาไหมนะครับ rate ราคาตอนนี้นะครับคิดว่า 10,000 เหรียญเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 350ถึง400นะครับคิดว่าแบบ rate ต่ำที่สุดนะครับน่าจะประมาณนี้นะส่วนที่ผมได้มาในราคา 10,000 เหรียญเนี่ยผมจ่ายไปทั้งหมดเนี่ย400 บาทนะครับนั่นก็คือคลิปนี้นะครับเราจะลงทุนในราคา 400 บาทนะครับส่วนราคาของฉายานะครับถ้าขายข้างนอกกันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,000 นะครับก็อยู่ประมาณนี้ 3,000 ขึ้นลงก็นิดหน่อยนะครับ 3,500 อะไรอย่างนี้ถ้าลงไปหน่อยก็ 2,800 2,500 ที่เห็นแปะๆกันในเพจนะครับ 3-4,000 แต่ตัดโคตรโหดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเห็นบางคนบอกว่าฉายาออกง่ายมากนะแต่จริงๆก่อนหน้านี้ผมก็หมุนไปค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะแต่ไม่ออกนะครับเป็นหมื่นๆนะเป็นหมื่นๆนะครับเกือบแสนแล้วนะตอนนี้นะครับแต่ไม่ออกนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้ไหมนะครับก็ง่ายมากครับเพื่อนๆแค่กด spacebar อย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้ แต่กล่องนี้ค่อนข้างที่จะออกง่ายนะครับออกง่ายมากแต่ว่าเอาไปสุ่มอะ legend ออกยากมากนะที่ดีสุดที่ผมเคยได้นะก็น่าจะเป็น legend นี่แหละนะกล่องออกค่อนข้างง่ายนะครับก็ แต่ฉายาเนี่ยผมคิดว่ามันยากอยู่นะใครคิดว่าง่ายบ้างนะครับมีใครเคยได้แล้วบ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมคิดว่ามันต้องมีคนที่เคยได้แบบ2อันแล้วอะต้องมีคนแบบได้2อันติดแล้วอะแต่ผมยังไม่เคยได้สักอันเลยนะ เดี๋ยวผมอาจจะต้องปล่อย auto ไว้นะครับเพื่อที่จะ ไม่ปวดนิ้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งเป็น auto click ไว้แล้วกันนะครับเนื่องจากว่ามันกดเองไม่ไหวแน่นอนนะครับคือการตั้ง auto click ก็ไม่ได้ผิดกฎเกมอะไรนะเพื่อนๆสามารถตั้งได้นะครับอะไรก็ตามที่เราไม่ได้ไปโกงในการลงดันหรือว่าเกี่ยวกับแบบการหาเงินเซ็นอะไรเงี้ยไม่ได้ถือว่าเป็นการโกงเกมนะครับแต่อันนี้คือคงไม่มีใครมานั่งกดเองนะครับ กูเองก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะ auto click ไว้แล้วกันนะ auto ขออนุญาตนั่งเมมเลยได้ปะ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้ไหมนะเอาจริงๆก็อยากให้มันออกแหละเพราะว่าผมก็โดนมาเยอะเหมือนกันอะราคาแบบราคาเหรียญก็เอาเรื่องเหมือนกันอะแต่เห็นเหมือนบางคนก็หมุนไปเป็นแสนๆเหรียญแล้วก็ยังไม่ได้ก็มีนะแต่มันก็ออกยากอยู่นะผมอยากรู้จังเลยว่าไอ้พวกที่บอกว่าออกง่ายเนี่ยมันไปหมุนตรงไหนวะ <laughs> ผมแม่งหมุนมาตั้งนานแล้วออกไม่ออกสักทีบางทีเปิดแบบเปิดคอมวิ่งทิ้งไว้ทั้งคืนอะไม่ยอมออกไปแบบเปลืองค่าไฟสุดๆแต่นะก็ต้องขอเสี่ยงอะไรครับคุณผู้ชมก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับในการหมุน 10K เนี่ยนานมากนะก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาสรุปกันว่าได้อะไรยังไงบ้างนะครับผม ไป โอ้ยมันออกมา2มันไม่ออกมา3โอ้กำลังนั่งเมมเลย ถ้าออกตอนเมมนี่คือ ได้เฮอ่ะได้หยุดอ่ะ ลงทุนไปไม่กี่บาทแต่มันไม่มาไงมันออกเป็นคู่บ่อยมากเลยนะแต่มันไม่มา3อ่ะมันมา2ว่ะ อะไรครับคุณผู้ชมตอนนี้เหลือ10เหรียญสุดท้ายนะครับในกระเป๋าผมก็ยังไม่ได้เปิดดูเลยนะว่าได้หรือยังนะครับแต่ว่าผมกดหยุดแล้วก็อีก10เหรียญสุดท้ายขออนุญาตกดมือนะ ไปอุ้ย มันมีทรงนะ กล่องออกมาเลยว่ะ รู้สึกตื่นเต้นในกระเป๋ามากเลยตอนนี้ 10K 400อุ้ย แต่กล่องน่าจะได้เยอะอะไอ้กล่องสุ่มวิญญาณนะครับน่าจะได้เยอะอยู่ มัฟเข้าให้เรียบร้อยหมดครับ 10K เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 10K เราจะได้อะไรบ้างนะครับในกระเป๋า กล่องมา700ฉายามันอยู่หน้าที่2หรือเปล่า ตึ๊บ400หายไปกับตาเพื่อนๆอุ้ยแต่ได้ฉายามาครับเพื่อนๆได้ฉายาอะไรอะ Superman Power เหรอเอามาทำไมอะทำไมไม่ได้ฉายาอีแรงหน่อยวะอย่างน้อยๆมาสักอันนึงก็ยังดีวะ ไหนๆก็ไหนๆละในนี้มันอาจจะมีอันทัดมาให้เราแบบได้ยิ้มกันบ้างนะอันทัดเจนอะไรอย่างงี้นะ ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาสุ่มวิญญาณกันนะครับโอ้โหงอมจัดคนอื่นเขาสุ่มยังไงเขาออกไป 2-3 อันกันแล้วอะผมหมดไปตั้งกี่หมื่นแล้วไม่รู้เนี่ยโอ้โหกี่หมื่นเหรียญแล้วไม่รู้นะครับยังไม่เคยได้กับเขาเลยอยากจะร้องไห้ว่ะโอ้ใครบอกว่ามันง่ายวะ มาครับเดี๋ยวเรามาสุ่มวิญญาณกันนะครับอันทงอันทัดมันจะมีจริงหรือเปล่าไปครับ ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ อันทัดมาเลยเด่นเด่นโดดๆมาหน่อยไปรัวรัวรัวๆ700กล่องมันต้องมาบ้างแล้ววะรีจอยมันต้องได้เห็นอะ เอาจริง โอ้ powerful ดีสุดคือ powerful เหรอ มีอันทัดมาให้เราแบบได้ยิ้มกันบ้างไหมอันทัดเจนอะไรอย่างงี้นะ โอ้ยอยากจะร้องไห้ว่ะ โอ้โห เรียบร้อยงอมจัดคลิปนี้ โอ้เมา เมาเลย แต่ไอ้อะไรมันไม่ยอมแพ้คลิปหน้า 20K เจอกัน 20,000 เหรียญครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าด้วยนะครับ กำลังใจให้กับความงอมด้วยนะครับเพื่อนๆผมผู้ชมที่เข้ามารับชมมากๆวันนี้เวลางอมจัดไม่ไหวบ๊ายบาย